วันนี้นะคะ ช่องครูเอื้องพาเพลิน จะพาเพื่อนๆมาเพลินกับการ ดูวิธีการผ่าลูกตาลนะคะ ลูกตาลนี้เป็นลูกตาลที่เราผ่านการยีมาแล้วนะคะ เมื่อคลิปที่ผ่านมาและตอนนี้เราก็เอาลูกตาลมากองสุมๆกันไว้นะคะ ไม่ได้ฝังลงดิน แล้วมันก็ออกเป็นรากอย่างที่เห็นนี้นะคะพอมันออกเป็นรากแล้วข้างในมันก็จะมีจาวตาลเหมือนกับจาวมะพร้าว เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะผ่าออกเพื่อจะเอาจาวทั้งหมดที่ได้นะคะ ไปเชื่อมทำขนมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ากว่าจะมาเป็น ลูกตาลที่มีรากออกยาวขนาดนี้นะคะ ได้มาอย่างไรแล้วก็ ใช้เวลานานเท่าไหร่และมีวิธีการผ่าอย่างไรเพื่อให้ได้เนื้อของจาวตาลมาทำขนมค่ะ
โอ้โหนี่ดูหน่อมันนี่ เห็นไหม โอ้โหเฮ้ยหน่อมัน
หน่อใหญ่จริงๆ
อืม
วิธีการนะคะเราก็เอารากมันออกก่อนนะคะ เอารากมันออกเสร็จก็จะ ฝานด้านข้างนะคะ ฝานด้านข้าง สมมุตินะคะ รากมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ นี่รากมันอยู่ข้างบนหัวนะคะ เราก็ฝานด้านข้างนะคะ ให้มันมีพื้นที่เปิดสำหรับจะเอามีดผ่าหรือว่าเฉาะลงไปตรงกลางได้ ถ้าเป็นคนจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เขาก็จะใช้มีด กระเทาะกระเทาะนะคะ เอามือจับลูกแล้วก็เอามีดเฉาะเอาได้เลย เราไม่ใช่มืออาชีพนะคะ เราเคยทำไม่กี่ครั้ง เพราะฉะนั้นเราไม่ชำนาญ เดี๋ยวนิ้วจะหายไป เราก็ต้องระมัดระวังในการทำนะคะ ไม้ที่เอามารองก็เป็นไม้เนื้อแข็ง ไม้เนื้อแข็ง ถ้าจะให้ดีก็ต้องมีเบ้าสำหรับให้ลูกตาลเนี่ยค่ะ มันอยู่นิ่งๆ แล้วเราก็เอามีด ผ่าได้ แต่นี่เราไม่มีนะคะ เราก็ต้องใช้ความพยายาม ในการผ่าให้สำเร็จ นะคะ วันนี้ต้องสำเร็จนะคะ เราต้องได้กินขนม จาวตาลเชื่อมค่ะ ได้แล้วค่ะ จาวตาล อร่อยมากๆ